สวัสดีครับแม่ลูกชวนกันเข้าครัวต้มยำทำแกงใน อี พี นี้นะครับ จะชวนเพื่อนๆทุกคนเข้าครัวไปทำเมนูอาหาร ในเมนูที่ชื่อว่า ผัดบวบหมูสับครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับนำหมูสับไปล้างทำความสะอาด แล้วนำมาใส่ถ้วยนะครับ ใส่หมูสามชั้นลงไปด้วยครับ นำหมูมาหมักด้วยพริกไทย และซอสปรุงรสครับ ใช้มือขยำขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันครับหมักหมักพักไว้ครับผม หลังจากนั้นนำกระเทียมมาปอกเปลือกและก็สับ เตรียมไว้ครับ นำพริกแดงกับมะเขือเทศมาล้างทำความสะอาดครับผม นำพริกไปซอย หั่นเตรียมไว้ ตามมาด้วยมะเขือเทศผ่าและก็หั่นเป็นชิ้นๆเตรียมไว้ครับ นำหอมแดงมาซอย เป็นชิ้นๆแล้วก็ทุบหน่อยนึงครับ เพื่อให้ออกรสออกกลิ่นได้ดีขึ้นครับ หลังจากนั้นนำบวบไปปอกเปลือกครับผม แล้วมาล้างทำความสะอาดให้สะอาดครับ นำไปหั่นเป็นชิ้นๆครับ พอคำครับผม แล้วแช่น้ำเตรียมไว้ครับผม นำต้นดอกหอมมาหั่นเป็นท่อนๆแช่รวมกันไว้ครับ นำวัตถุดิบต่างๆที่เตรียมไว้มาวางรวมกันเพื่อเตรียมผัดครับผม นำกระทะมาตั้งเตา เปิดแก๊ส ใส่น้ำมันลงไปครับ รอน้ำมันเดือด ใส่กระเทียมสับลงไปครับ ผัดให้หอมครับ ให้เป็นสีทองครับ หลังจากนั้นใส่หมูสับลงไปครับ หมูสับกับหมูสามชั้นนะครับ รวมกันใส่ลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้หมูสุกครับผม จากนั้นใส่พริกลงไปครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามมาด้วยหอมแดงหั่นซอยครับใส่ลงไปครับผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามมาด้วยเครื่องปรุงครับ เต้าเจี้ยวครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับใส่ลงไปครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามมาด้วย ซอสหอยนางรมประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ครับผม ซีอิ๊วขาว นิดนึงครับ ตามมาด้วยผงปรุงรส หนึ่งช้อนชา ใส่ลงไปครับ น้ำตาลสองช้อนชา น้ำปลา นิดนึงครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับใส่ลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากันดีครับ จากนั้นใส่มะเขือเทศลงไปครับ ตามมาด้วยพระเอกของเมนูนี้เลยนะครับบวบ นะครับใส่ลงไป รวมกันกับ ต้นดอกหอมนะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้ผักสุกนะครับ เติมน้ำลงไปนิดนึงครับ นำฝาหม้อมาปิดไว้ครับ รอให้ผักสุกครับ เปิดฝาหม้อดูผักสุกหรือยัง ผักเริ่มจะสุกแล้วนะครับ ผัดต่อไปอีกนะครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตอนนี้ผักสุกแล้วนะครับส่วนผสมต่างๆเข้ากันได้ดีแล้วนะครับ เสร็จสิ้นทุกกระบวนการแล้วนะครับ ปิดแก๊สครับผม เรียบร้อย ผัดบวบหมูสับครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางช่องของเรา ในการทำคลิปต่อๆไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ